ยาวๆนะครับ วันนี้มาเปลี่ยน ชุด cocking device ครับของตัว หน้าไม้ X1 นะครับ ก็ถอดฝาขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ไม่มีอะไรนะครับ เป็นฝานะถอดมาก็ มีน็อตนะครับ เก็บไว้ดีนะ เดี๋ยวน็อตจะหล่นหาย น็อตมันเป็น หัวช็อตแบบนี้นะครับ เก็บ นะครับที่ถอด คลิปยาวนะครับ อาจจะมีการตัดเป็นบางช่วงนะ เพื่อที่จะให้ โพสได้ง่ายนะครับ นี่นะ ตัวนี้เนี่ยนะครับเนี่ยล็อกอยู่นะครับ ติดล็อกอยู่นะ ปล่อยก็จะดึงออกมาได้นะครับ ถ้าเราปล่อยล็อก ดึงออกมาอย่างนี้ได้นะครับ ดึงมาก็ล็อกได้อีกนะ ตัวนี้ ดึงไม้สุดเลยนะครับ ตัวนี้จะปึ๊บเห็นไหมจะกลับมานะครับ ดึงไม่ได้นะครับ ปล่อยก่อนนะครับ ล็อกนะครับ สุดแล้วล็อกนะ เอาน็อตออกนะครับ มีอยู่สองข้างนะ นี่นะ ออกไปเลยนะครับ อีกข้างหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ชำรุดนะครับ ก็ ครับหักแตกสายนะครับ ไม่เป็นไรนะ ชำรุดก็ ใส่อันใหม่ อะไรมีไม่ต้องกลัว นะนี่อะไรนะครับ ตรงความอย่างนี้นะเดี๋ยวดูให้ดีครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง ใส่สายเข้าไปนะครับ กดปมเชือกกันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ปมเราจะใหญ่หน่อยนะเพราะว่า เพิ่งผูกนะครับ ไม่มีปัญหาหรอกครับ ต้องกังวลนะ มันจะอยู่ ท่านี้นะ พลิกมาอีกด้านหนึ่ง นะ เหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าร่องนี้ ทำเป็นมันก็ง่ายแหละครับ คนบอกว่าทำเหมือนง่ายมันก็ง่ายมันทำเป็นอ่ะ แต่กว่าจะเป็น ก็ไม่ยากเพราะว่าผม คือเราติดต่อกับโรงงานอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันดูแล้วมันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยโรงงานเขาก็จะ เทรนให้นะครับ โรงงานเขาไม่ปล่อยให้เราทำไปก่อน เขาก็จะสอน จะหัดเราให้ทำนะครับ สายมันก็จะยิ่งดึงก็ยิ่งตึงนะครับ เนี่ย นี่ก็ปลดล็อกนะ กลับ เข้าที่เดิมได้แล้ว แค่นี้แหละ ไม่ยากนะครับ ปิดฝาครอบนะ ใส่ลงนะใส่ลงร่องนะ มีร่องของมันอยู่นะ อ้าวเสร็จแล้ว ดึงไม่ออกนะครับ ปลดล็อกก่อนนะครับ ถึงจะดึงได้นะครับ เวลาเก็บนะครับก็ใส่เข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับเก็บ ตัวนี้นะครับปลดล็อกจบนะครับวิธีเปลี่ยน เดี๋ยวขอเทสอะไรก่อนประกอบก่อน โดนมีดบาดแล้วก็ไปฉีดยาบาดทะยักมาปวดแขน